ไปกันเถอะ
เดี๋ยวทำอะไร คนบ้านนอกอย่างพวกเจ้าจะมาทำอะไรกัน
ขอโทษครับ
อ้าว
โอ้ข้าสายแล้ว
พ่อน้องชายรูปหล่อเรามาจากหมู่บ้านเซิงหุนเด็กคนนี้เป็นนักเรียนที่ทางหมู่บ้านส่งมาเรียนในปีนี้น้องชายช่วยดูทีเถอะเราต้องทำขั้นตอนอะไรบ้าง
บ้านนอกแบบนั้นมีคนเก่งด้วยเหรอ แค่หมู่บ้านเล็กๆเนี่ยนะมีคนมีพลังด้วย ที่นี่ไม่ได้รับนักเรียนทุนมาตั้งหลายปีแล้วพวกเจ้าคงไม่ใช่สิบแปดมงกุฎนะ
ฮะนี่เจ้า ดูสินี่เป็นหนังสือรับรองที่ท่านสู้อินเทาเขียนเอาไว้ให้
อ๋อ หืม ชิวิญญาณยุทธย่าเงินคราม มีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดด้วยน่าขำ <laughs> ตลกชะมัดเลยข้าเป็นยามอยู่ที่นี่มาสี่ปีแล้วไม่เคยได้ยินว่ามีใครมีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดข้าว่าไอ้ใบรับรองใบเนี่ยคงปลอมขึ้นมาสินะ
เจ้า เอ้ยเจ้าจงใจก่อกวนนี่นาดีเจ้าคอยดูเถอะข้าจะไปหาเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ที่สำนักวิญญาณยุทธเอ้ยเสี่ยวซานกลับกันเถอะ
หมู่บ้านซึ่งหุนหมู่บ้านคนยากไร้ตัวสิไม่ว่า
เจ้า เจ้าว่ายังไงนะ
ทำไม รับไม่ได้เหรอ ก็มาจากหมู่บ้านคนยากไร้พูดผิดตรงไหนดูสภาพพวกเจ้าสิเหม็นกลิ่นสาบบ้านนอกจะแย่ถ้าอยากขอส่วนบุญเชิญใส่หัวไปที่อื่นโรงเรียนของเราไม่ใช่โรงทานนะไว้ใส่หัวไปซะ
ถูกกันเหรอ อ๋อ พูดจา
โอ้
นี่
โอ้
เออเสี่ยวซานเจ้า
บทบัญญัติคัมภีร์เสียนเทียนสำนักถังข้อที่สามต้องมั่นใจว่าฝ่ายตรงข้ามคือศัตรูขอเพียงรนหาที่ตายก็ไม่จำเป็นต้องยั้งมือ ไม่อย่างนั้นรังแต่จะเป็นปัญหาเสียเปล่าๆ
นี่ เย้
เอาละพอได้แล้ว
อาจารย์ใหญ่กลับมาแล้วเหรอครับ
ท่านผู้เฒ่า ขอหนังสือรับรองให้ข้าดูหน่อยได้ไหม
อ๋ออ๋อนี่ครับ
หนังสือเป็นของจริง ท่านผู้เฒ่า เรื่องเมื่อสักครู่ข้าต้องขอโทษแทนทางโรงเรียนด้วย ท่านส่งเด็กคนนี้ให้กับข้าเถอะ
<laughs> ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษหรอกพวกเราไม่ดีเองเออถ้าอย่างนั้นข้าต้องรบกวนท่านแล้ว เสี่ยวซานเข้าไปกับท่านอาจารย์ใหญ่เถอะนะไว้ปิดเทอมเมื่อไหร่ปู่ค่อยมารับเจ้า
ขอบคุณครับท่านปู่เจียเคอข้าจะตั้งใจเรียนครับ
นี่จะเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าทำผิดกฎอีก เจ้าก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่
อ้าวอาจารย์ใหญ่ แขกพิเศษนี่เอง
อืม เดี๋ยวอาจารย์เหล่านี้จะช่วยเจ้าลงทะเบียน ข้ามีธุระต้องรีบไปก่อนไว้จะมาหาเจ้าใหม่
ครับ ลาก่อนท่านอาจารย์
เจ้าหนู เจ้าเรียกอาจารย์ใหญ่ว่าอาจารย์อย่างนั้นเหรอเขาไม่ใช่อาจารย์ของโรงเรียนเราสักหน่อย
แต่ว่าเขาคืออาจารย์ของข้า
<laughs> เจ้าคำนับเขาเป็นอาจารย์เนี่ยนะ
มันแปลกตรงไหนเหรอครับอาจารย์
ไม่มีอะไร แม่ ไม่คิดว่าอาจารย์ใหญ่จะรับใครเป็นศิษย์ด้วย
ชื่อถังซานใช่ไหม ในฐานะที่เป็นอาจารย์ข้าขอเตือนเจ้าไว้หน่อย อาจารย์น่ะไม่ใช่รับใครก็ได้ตามใจ เอ๊ะจะมีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดอย่างนั้นเหรอ
อะไรเนอะพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดเหรอ
เอ้ยน่าเสียดายที่วิญญาณยุทธคือย่าเงินคราม
ชิ ที่แท้ก็แค่หญ้าเงินคราม
ไม่ว่าวิญญาจารย์คนใดจะฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์ได้เพียงคนเดียวไม่งั้นก็คงโดนครหาไปทั่ว คิดว่าเขาเหมาะเป็นอาจารย์ของเจ้าจริงเหรอ
มีอะไรไม่เหมาะเหรอครับ
ถึงนิสัยของอาจารย์ใหญ่จะดูแปลกๆแต่ในบางมุมแล้วด้านวิญญาณยุทธก็ไม่มีใครเทียบกับเขาได้เลย
แต่วิญญาณยุทธของเจ้าคือหญ้าเงินครามให้เขาเป็นอาจารย์ก็คงไม่เป็นอะไรหรอก
เอาละ ตามนี้นะ นี่เป็นของที่ทางโรงเรียนจัดให้หอพักเจ้าคือหอเจ็ด ไปได้ที่นั่นมีอาจารย์ที่คอยจัดการเรื่องนักเรียนทุนให้เจ้า
อ๋อขอบคุณครับ
ไม่มีใครเทียบเขาได้ก็จริง แต่นั่นมันก็ทางทฤษฎี แน่นอนต้องเอาทฤษฎีมาปฏิบัติให้ได้สิถึงจะถูกต้อง
หัวหน้า ข้าจำได้ว่าอาจารย์ใหญ่มีคำอธิบายเรื่องความสามารถหลักสิบประการของวิญญาณยุทธด้วย
เอ๊ะมีคำอธิบายแบบนี้ด้วยเหรอฟังแล้วน่าขำชะมัด
พอเถอะ อาจารย์ใหญ่เป็นเพื่อนของท่านผอ.อย่าเอาแต่วิจารณ์เขา ถึงจะไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเขาถูกแต่ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีเขาผิด ในโลกวิญญาณยุทธนับว่าอาจารย์ใหญ่เป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด
ไม่ใช่หรอกหัวหน้าเขาเป็นตัวตลกที่โด่งดังมากต่างหากเล่า ใครๆก็รู้ว่าเขาเป็นตัวตลก
แค่ดูใบรับรองใบเดียวก็รู้ว่าข้ามีวิญญาณยุทธคู่ เป็นเรื่องน่าขำอีกงั้นเหรอ ไม่รู้ใครกันแน่ที่เป็นตัวตลก เฮ้ย เจ้าเป็นใคร
อ๋อ
ทำไมถึงมาจู่โจมข้า
อ๋ อข้าชื่อหวังเซิ่งเป็นพี่ใหญ่ของหอพักนี่ขอบคุณที่เจ้าออมมือให้นะ ตามกฎเราแล้วเจ้าชนะข้าได้ต่อไปเจ้าจะได้เป็นพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ ข้า ข้าแค่มาเรียนนะไม่ได้อยากเป็นพี่ใหญ่
แต่นี่เป็นกฎ ฝีมือของใครแข็งแกร่งคนนั้นก็เป็นพี่ใหญ่
ใช่นี่เป็นกฎของเรา
จริงสิ เมื่อกี้เจ้าใช้ทักษะวิญญาณยุทธหรือเปล่า
ทักษะเหรอ
ที่นี่คือหอเจ็ดหรือเปล่า?